เค้กวันนี้เราจะมารีวิวบะหมี่กันนะยายอย่าเพิ่งไปมาให้ไป วันนี้เราจะมากินบะหมี่นะ วันนี้เราไม่มีอาหารแมวแต่ว่าเรามีบะหมี่เอาอันไหนก่อน เอาอันไหนก่อน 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 ไปเลย
I believe I can fly. I believe I can.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอริกะกับเค้กกันอีกแล้วนะคะ เค้กก็นำมานั่งบังเหมือนเดิม อุ้ยนอนเลยล่ะทีนี้ ก็คือว่าถ้าใครที่ติดตามพี่แอริกะเนี่ยก็จะรู้ว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหนีไปเที่ยวที่มาเลเซียมา แล้วก็ได้ของฝากกลับมาด้วยเนาะ แต่ว่าของฝากมันอาจจะดูไม่ค่อยมาเลเซียเท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นร้านที่ขายขนมญี่ปุ่น แล้วก็มีขายมาม่ามีอะไรหลายๆอย่าง ก็ไปเห็นว่าเฮ้ยมีบะหมี่นิชชินแบบหลายอันมากที่เราไม่เคยเห็นที่ไทย ก็เลยซื้อกลับมาแล้วก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะในวันนี้ โอเค งั้นถ้าอยากรู้แล้วเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ อันแรกนะคะเป็นรส Thai basil chicken อ่าให้ดูใกล้ๆ หรือว่ารสกะเพราไก่ไข่ดาวของเรานั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยมันเขียนว่าเป็น Product of Japan แต่ว่า produced in in Thailand นี่ไปตั้งไกลนะแบกของไทยกลับมาซะงั้น แต่ไม่เป็นไรเราอยากกิน อันที่สองนะคะ อ่า อันนี้เป็นรส mushroom chicken flavor ก็คือรสเห็ดและไก่นั่นเอง อันต่อไปรส black pepper crab รสปูพริกไทยดำ เออ ดูรวยไปอีก นี่มีก้ามปูใหญ่โต เปิดออกมามีก้ามปูไหมคะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวรู้กัน อันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นรส Kyushu White Flavor ต้องเป็นแบบออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ะ อันเนี้ยคือทุกคน โอ๊ยโอ๊ยแมววิ่งไปเลยค่ะ ตกใจเลยค่ะ แมวแมววิ่ง โอเคค่ะ งั้นเราก็จะมาเริ่มแกะรสแรกของเรากันเลยนะคะ รส Thai basil chicken ผมก็กูเข้าคอ ข้างในนะคะเป็นอย่างนี้ เออ ในไก่ในไข่ไม่มีสักอย่าง อ๋อมีมีนี่นี่นี่ แล้วก็จะมีซองน้ำจิ้มใช่ปะ เครื่องปรุงเขาเรียกเครื่องปรุงใส่ไว้ให้หนึ่งอัน อันที่สองเปิดเลยค่ะ ว้ายนี่เขาเป็นญาติกันปะคะทำไมเขาหน้าตาคล้ายๆกัน แต่ซองนี้นี่คือปรุงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มีหงมีเห็ดอะไร นี่ทำไมไม่แถมส้อมด้วยล่ะ ไม่รู้สิเขาให้ใช้ส้อมที่บ้าน ก็อันเนี้ยเขาก็จะปรุงมาเสร็จแล้ว อย่างนี้เนาะ ไม่มีเครื่องปรุงแล้ว อันนี้เลย หวัง หวังว่าต้องมีปูนะ เออ มีด้วยแหละ ปู เป็นปูอัดเล็กๆ สุดท้ายค่ะ เออ ข้างในเป็นอย่างนี้ ทำไมกลิ่นเหมือนกันหมดเลยคะ แต่รสชาติคงไม่เหมือนเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้เห็นข้างในของแต่ละอันกันเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวพี่แอริกะก็จะไปใส่น้ำร้อนในทุกแก้วเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมารับประทานกันดูนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ใส่น้ำร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งสี่แก้วเลย สี่แก้วสี่ถ้วย สี่ถ้วยเลย เราก็จะมาเริ่มชิมกันเลยนะคะ อันแรกนะคะ เราก็จะรีวิวรสนี้ก่อนเลย รสไก่กระเพรากระเพราไก่ไข่ดาวของเรา ใส่น้ำแล้ว โอ้โห เหมือนจะรอนานไปหน่อยอืด อืดชึ่งเลยค่ะ อืม ดีเนาะ ดีดี สำหรับรสกะเพราไก่ไข่ดาวของเราเนี่ย มันก็มีรสชาติที่ได้กลิ่นเหมือนแบบ ได้กลิ่นกะเพรานิดนึงเนาะ แต่นิดนึงแหละ แต่ว่ารสกะเพราไก่ก็เต็มห้าน้องเค้กเหมือนเดิมนะคะ ให้ให้สี่เลย โอ้ มาแรง โอเคค่ะ เราก็จะมาไปกันต่อที่ถ้วยที่สองของเราเลย มัชรูมชิคเก้น รสนี้นี่น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดเนาะ เพราะมันดูไม่เผ็ดเลย น้ำซุปเป็นสีขาวข้นๆ อืม รสชาติเหมือนกับนิชชินน่ะ นิชชินถ้วยเล็กอะ นิชชินหมีภูที่เป็นถ้วยเล็กๆอะ รสชาติเหมือนพวกรสไก่อะไรอย่างเงี้ย อืม จริงๆพี่แอริกะเป็นคนที่ชอบกินอะไรจืดๆนะ สำหรับรสเนี้ยก็เลยชอบเหมือนกัน ให้ สามจุดห้า ละกัน แต่มันก็อร่อยนะ ถ้วยต่อมาค่ะ รส Black Pepper Crab ของเรา ปูพริกไทยดำ เออ เขาก็ให้เส้นมาเยอะเหมือนกันนะ หูยแต่กลิ่นแบบอาหารจีนกลิ่นปูนี่มาเลยอ่ะ ได้เลยอ่ะ มีความหอมของน้ำมันงาอยู่ลึกๆ ไม่เผ็ดเลยจริงๆ ลองกินนี่ด้วย ปูอัด ความประทับใจอยู่ที่ สาม อันสุดท้ายนะคะ ฮิวชูไว้ของเรา อ่า น่ากินมาก เข้าใจว่าน้ำซุปต้องเป็นซุปแบบซุปข้นกระดูกหมูอะไรอย่างนี้เลยออกมาเป็นสีขาว มาชิมรสชาติกันเลย อือหือ อันนี้หอม ดีงามพระรามสี่ กินมานี่ไม่มีอันไหนเผ็ดเลยนะ อันนี้ก็ไม่เผ็ดอีกเหมือนกัน คิดว่าน้องๆเด็กๆทุกคนต้องชอบ เต็มห้าน้องเค้กให้ สามจุดห้า ยังไม่มีอันไหนสู้อันแรกได้เลยนะ อันแรกมันแบบ มันแบบ มันดีอะ สำหรับการรีวิวมาม่าจากมาเลเซียในครั้งนี้ที่เป็น product ของประเทศไทยทุกอันเลย <laughs> ก็เสร็จลงแล้วนะคะ winner ของเราเนี่ยก็จะเป็นรสนี้เลย รส Thai basil chicken เออ มันจะมีความเข้มข้นอยู่อย่างมากมาย รู้สึกว่าราคาที่ซื้อมาแต่ละถ้วยอ่ะไม่น่าจะแบบไม่น่าจะถึง สี่สิบ น่าจะอยู่ประมาณ สามสิบ สามสิบ กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยต่อถ้วยเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะก็มาโหวตกับพี่แอริกากันเนาะว่าถ้ามีโอกาสอยากจะลองชิม อยากจะชิมรสไหนมากที่สุดแล้วเราอ่ะชอบรสไหนกันมากที่สุด มาคอมเมนต์กันเยอะๆเลยนะข้างใต้คอมเมนต์นะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้พี่แอริกาต้องไปก่อนแล้วแล้วมาเจอกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย